สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ มาอัปเดตบอนสีกันเช่นเคยนะครับ ที่สวนบอนสี BP CALADIUM นะครับ ตั้งอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผมนะพิกัดสวนนะเผื่อใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนได้นะครับผมนะครับ เบอร์ติดต่อที่ 0816282752 นะครับ ID Line Blackball9 นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวบอลขึ้นไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมนะช่วงนี้บอล กำลังทยอยผ่าไม้นะครับผมแล้วก็เลือกออกมานะครับ ตอนนี้ก็คือหมดจากหน้าหนาวก็ทยอยผ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาแบ่งกันหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมนะครับ หลังจากที่ได้ทำการผ่าแล้วนะครับผมนะก็จะมีไม้หน่อออกมาก่อนเป็น ก่อนชิ้นผ่านะครับผมค่าขนส่งบอลเหมาๆนะครับ70 บาทส่งไปรษณีย์ไทยนะครับผมนะเดี๋ยวมารับชมนะ ตอนนี้บอลขึ้นกระถาง6กับ กระถาง4ไว้นะครับผมนะนี่นะครับมีไม้สวยๆหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมหลากหลายสายพันธุ์เลยนี่บอลให้ดูนะครับ นะอันเนี้ยต้นเนี้ยเป็นลูกไม้ของที่สวนนะครับผมนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละพันนะครับผมต้นละ 1,000 บาทนะครับบอลให้ดูก่อนว่าเวลาเขาด่างมานี่คือนี่ สวยมากๆนะครับนะครับเป็นลูกของอึ่งสยามนะครับ เนี่ย นะครับเพราะว่าหน้านี้คือเป็นหน้าที่สวยของบอนแล้วนะครับ บอลให้ดูนี่คือเขาด่างนะครับนะเดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูนะครับบอลแบ่งมีดแรกอยู่ที่1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะมีจำนวนหลายต้นอยู่นะครับมีจำนวนหลายต้นอยู่นะครับต้นนี้สวยนะครับ นี่ เดี๋ยวบอลขึ้นต้นแม่ไว้ที่ใต้คลิปนะถ้าไม่ด่างเขาจะเป็นแบบนี้นะถ้าไม่ด่าง ไม่ด่างเขาจะไม่มีลายเลยนะครับขนาดไม่ด่างยังสวยนะครับเอาไปทำต่อได้นะครับผมนะเอาไปทำต่อได้อันนี้ไม้จะอยู่ในกระถาง6 นิ้วทั้งหมดนะครับ6 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับมีพิงโกด้วยเผื่อใครอยากได้พิงโกไปเลี้ยงนะ ไซส์นี้บอลแบ่งอยู่350 บาทนะ350นะครับพิงโกนะ350นะครับมีอันนี้เป็น เฟสติวัลนะครับนี่เขาจะเป็นด่างในป้ายนอกนะด่างข้างในป้ายข้างนอกนะเฟสติวัลนะครับผมนะแบ่งอยู่750 บาทนะครับอันนี้คือไซส์ขึ้นกระถาง8ได้เลยนะครับ750นะครับ750นะครับนี่ใคร Lady Tiger ต้นใหญ่มากนะครับ Lady Tiger เป็นบอนที่ให้ดอกเยอะนะครับแล้วก็ ลูกออกมาเดี๋ยวบอลพาไปชมต้นลูกมีมาแบ่งด้วยนะ Lady Tiger ไซส์นี้บอลแบ่งอยู่ที่380นะครับ380 บาทนะครับ380ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ มีมอลลี่แยกหน่อด้วย นะครับมอลลี่ แต่เป็นไม้แยกหน่อนะครับ นี่ให้ดูนะครับ มอลลี่เหลือต้นเดียวนะครับ แล้วยังมีอันนี้ใบใหม่ล่าสุดคือใบนี้นะใบรองใหญ่นะ อันนี้คือผ่าจากต้นแม่ใบนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ นี่แต่ก็คือตอนนี้โดนแดดละต้นนี้สวยเลยนะครับหน้าสวยมากมอลลี่นะครับนะนี่แบ่งเปิดแบ่งอยู่ที่ ขอ 1,350 บาทนะครับ 1,350 บาทมอลลี่โอ้ต้นนี้สวยมาก นะครับ นี่อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูแบ่งอยู่250 บาทนะครับ250นะครับพริกขี้หนูจะเป็นบอนเหมือนแม่ฟ้าหลวง แต่ใบเขาจะป้อมๆนะครับ ใบเขาป้อมทรงสวยมากนะครับ อันนี้เป็นโรซ่านะครับโรซ่า ไซส์นี้ขอ450นะครับ450 บาทนะครับโรซ่าบอนใหม่นะครับนะโรซ่าก็คือเอาไปตั้งแม่นะสวยนะแดงลินดาโอ้ย แดงลินดาต้นนี้สวยมากนะครับ ไซส์นี้แบ่งอยู่300 บาทนะครับแดงลินดานะ บอนได้ดอกมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ผสมนะครับรอดอกบานแล้วก็จะมาผสมนะเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้บอนก็ขึ้นกระถาง6ไว้หมดเลยนะครับนะ นี่ให้ดูนะครับเป็นลูกของ Lady Tiger นะแต่หลากหลายหน้านะครับหลากหลายหน้าออกไปหน้านี้สวยมากนะครับนี่ ให้ดูนะครับ คือเอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับวันนี้ด่างมั้งเนี่ยนะครับ ด่างป้ายนะครับลายอึ่งด้วย Lady Tiger นะครับนะลูกของ Lady Tiger ไซส์นี้ขออยู่350นะครับ350 บาทนะครับนี่นะครับต้นนี้นะถ้าอยากได้นะต้นนี้ก็สวยนะออกจะเป็นใบยาวแต่ลายไทยมากดู โอ้โหกระดูกชัดมากนะครับ นี่บอลก็แบ่งอยู่350นะครับ ต้นที่2นะครับผมนี่ ต้นนี้สวยนี่นะครับ ต้นนี้ลายออกมาสวยมากนะครับมีสีเหลืองนวลๆด้วยนะครับ เอาไป ต้นนี้ขออยู่ที่ ให้เท่ากันนะครับ350นะครับ350นะเป็นลูกของ Lady Tiger นะครับผมลูก Lady Tiger คือหน้าแจ่มมากนะครับหน้าแจ่มๆเลยนะครับนี่ให้ดูอีกเผื่อต้นนี้ก็น่ารักนะครับติดป้ายเขียวๆด้วยนะครับผมนี่แบ่งอยู่ที่350เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละ450 บาทนะ นี่เป็นเขียวป้ายชมพูนะครับผม นะครับ ต้นนี้แบ่งอยู่ที่500นะครับผมนะติดป้ายขาวด้วยนะครับผมติดป้ายขาวมานะลูก Lady Tiger นะครับผมนะ นี่ต้นนี้เก็บไว้ทำเนี่ยเวลาโตมาน่ารักมากนะครับนี่ต้นนี้ นะครับต้นนี้บอลเก็บไว้ ทำนะครับ คือหน้าออกมาคือสวยๆทุกต้นเลยนะครับผมสำหรับลูก Lady Tiger นะ เดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นกระถาง4นะครับนี่นะครับบอลเอาลูก Lady Tiger เอามาลงใหม่นะเราจะดูลายเขาก่อนนะครับว่าออกมาหน้าไหนนะ มีหนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียวในจักรวาลใครรับนะ3ต้น200นะครับ3ต้น200 บาทนะครับ นี่มีแหละมีจำนวนนะ แบ่งอยู่3ต้นขออยู่ที่200 บาทนะ3ต้น200 บาทนะครับผมอันนี้เป็น Infinity นะหาด่างป้ายๆอ่ะยากมากนะครับ Infinity นะ เปิดอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะ Infinity โห เนี่ยลูกไม้ BN9 ของที่สวนนะ BN9 ใบกลมๆป้อมๆนะ200 บาทนะครับ200 บาทนะอันนี้เป็นมีดที่2นะครับ มีดที่2แล้วนะ อันนี้เป็นทับทิมดำนะครับ ทับทิมดำไซส์นี้ขอ350นะครับขอ350นะทับทิมดำโตมาคือสวยมากมากๆเลยนะครับผมนะใครเลี้ยงอยู่อะครับบอลอยากว่า เอาไป สักตู้หนึ่งก็ได้นะครับเอาไปลองเลี้ยงสักหนึ่งตู้นะรับรองเลยว่าสวยมากๆนะครับผมนะอันนี้เป็น Morning Star Morning Star นะ นี่ นะครับ ใบนี้แหว่งนะแต่สวยมากนะต้นละ100นะครับ Morning Star นะ100 บาท นะครับมี แสงตะวันนะครับแสงตะวันก็แบ่งอยู่ที่ต้นละ100เหมือนกัน ให้ดูนะหยิบยากนิดนึงนะครับ นี่ คือบอลมีต้นใหญ่ๆเยอะนะแสงตะวันอย่าบอลคัดสวยๆให้นะครับใครรับก็แจ้งบอลได้นะแสงตะวันมีหลายหน้าแล้วก็หน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ให้ดูเทพคอนซูนะครับเทพคอนซูจะเป็นหน้า นี่ นะครับหน้าแดง นะครับ เทพคอนซูหน้าแดง หน้าแดงสวยๆนะครับขออยู่ที่200นะ ถ้าเป็นหน้าแดงนะครับ คือทำยากนะครับหน้าแดงอะทำยากๆมากๆเลยนะครับซังเก้ไม่แน่ใจว่าแผงหรือเปล่านะมันมาหน้าเนี้ยอยู่ใบเดียวนะปกติจะมีลายแล้วเนี่ยเปิดมาอยู่หน้าเดียวนะไซส์นี้ขออยู่ที่200นะซังเก้นะครับผม นะซังเก้ก็เป็นบอนที่บอลชอบอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ลูกไม้ BN3 <coughs> มีจำนวนแล้วผ่าแล้วนะครับ นะแบ่งอยู่ที่ต้นละ200นะครับ BN3 คือถ้ามาเป็นกอเนี่ย นี่นะครับ คือสวยมากนะครับ BN3 ให้ดูอันนี้ฮาร์ปมาเลยอ่ะ โอ้ BN3 ชมพูแบบสดใสมากๆเลย นะครับ มี Imperium ด้วยนะเผื่อใครอยากได้ Imperium นะ Imperium ก็จะหน้าดุๆหน่อยนะครับ แบ่งอยู่350เหมือนกันนะครับ Imperial นะครับ Imperial 350 บาทเหมือนกันนะครับ Imperial นะเผื่อใครชอบนะครับผมนะมีหลากหลายสายพันธุ์นะมีลูกดารุมะด้วยนี่บอลให้ดูก่อนนะ เป็นใบแบบ ใหญ่ประมาณสยามนฤมิตนะเพราะว่า มีสยามนฤมิตเข้าด้วยนะครับแต่เป็นลายเปิดๆเขียวๆชมพูนะครับผมนะแบ่งอยู่150 บาทนะครับ150นะครับคือ มีเสน่ห์นะครับผมเวลาโตมาคือยิ่งโตยิ่งสวยนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะนี่ นะครับอันนี้เป็น ปีศาจแดงแผงนะ ขออยู่ที่200 บาทนะครับใบลูกตาลนะครับแผงเป็นใบลูกตาลนะครับ คือ อันข้างหลังเป็นลูกวันเสาร์ทั้งหมดเลยต้องขัดหน้านะครับเนี่ยจะเป็นหน้าประมาณเนี่ย เวลาใบนะครับลูกวันเสาร์นะครับต้นนี้แบ่งอยู่150 บาท นะครับ150นะคือใครอยากได้ใบกลมก็คือต้องเป็นลูกวันเสาร์เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับลูกวันเสาร์นี่คือทำยากด้วยนะครับกว่าจะได้เกสรของเขามานะครับผมนะนี่เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ลองดูกันฝั่งนี้นะครับ นี่บอลมีแสงตะวันบอลบอกว่าสวยมากนะครับ ไซส์เนี้ยบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละ100 บาท นะครับแสงตะวัน สวยมากนะครับ ปลายจันทร์ นะครับไซส์นี้เอาไป150 บาทนะ150นะครับไซส์นี้นะครับ150นะครับปลายจันทร์ ปลายจันทร์ก็สวยนะครับอันนี้ลูกวันเสาร์หน้าน้ำตาล โห ต้นนี้ไป100 เดียวพอนะครับ100 บาทนะลูกวันเสาร์นะครับ ลูกวันเสาร์100 บาทนะครับผม100 บาท มีเต็มเลยนะที่เป็นลูกวันเสาร์น่ารักน่ารักเยอะนะครับมันจะมีทรงเตี้ยกับทรงสั้นกับทรงสูงนี่ก็เป็นลูกวันเสาร์เหมือนกัน เอาไปแค่100 บาทพอ นะครับ ถ้าเม็ดสวยๆก็เอาไป100เหมือนกันนี่ นะครับอู้อันนี้เม็ดสวยมากนะครับลูกวันเสาร์ หน้าน้ำตาลนะครับตัดแดงนะเอาไป100 เดียวโอ้ต้นนี้ก็สวยนะ ให้ดูก่อนนะไปขึ้นต้นแม่นะครับนี่ น้ำแดงแดงตัดขาวนะ ลูกวันเสาร์นะเอาไป100 บาทเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็น ซับมั่งคั่งแผงอีกหน้าหนึ่งนะอันนี้น่าจะเป็นเขียวชมพูแต่ต้นนี้ด่างน้อยปกติบอลขายราคา 200-300 บาทนะเอาต้นนี้ไป ขอ150 บาทพอนะครับซับมั่งคั่งนะครับซับมั่งคั่ง คอนมูล เอาไปต้นละ100นะครับคอนมูลนะ โอ้ย เหลืองช่ำๆนะครับอย่าไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ มาต่อกันตู้นี้นะครับตู้นี้จะเป็นบอนที่อยู่ในกระถาง4 นิ้วไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะ นี่บอลมีต้นนี้นะครับสตาร์ดัส นี่อันนี้หน้าแดงแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะสตาร์ดัสนะครับผมหน้าแดงๆช้ำๆอันนี้นี่นะครับ ตุ๊กแกรหัส C นะครับนะมันเปิดไว้อยู่150 บาทนะครับ150นะเหลือแค่2ต้นนะครับนะที่เป็นหน้าแบบเข้มๆนะครับที่เป็นหน้าเข้มๆนะเหลือแบ่งอยู่แค่2ต้นนะครับผมอันนี้ก็สวยนะครับเป็น ต้นนี้เป็นบุหรันมันตานะบุหรันมันตานะครับผมนะ นี่ไซส์ใหญ่ๆไม้มีจำนวนน้อยนะครับในตลาดนะบุหรันมันตายิ่งหน้าร้อนสีสันยิ่งสวยมากๆนะครับสำหรับบุหรันมันตานะแบ่งอยู่380 บาทนะครับ380นะครับบุหรันมันตา นี่อันนี้เป็น ทองดีนะครับ ทองดี150 บาทนะครับบอนทำยากนะ ทองดีนะครับอันนี้เป็น แดงลินดาไซส์นี้ขอ200นะครับไซส์นี้ขอ200นะล้นกระถาง4 นิ้วไปแล้วนะครับล้นแบบต้นใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ลูกวันเสาร์ ลูกวันเสาร์น่ารักจัง นี่ โห หน้าน้ำตาลเข้มๆนะต้นนี้ขอ150 บาทนะ150นะครับเป็นลูกวันเสาร์นะครับผมลูกวันเสาร์นะเป็นไม้ ที่สวนอีกต้นหนึ่งนะครับผมนะที่ขายดีนะครับสำหรับลูกวันเสาร์นะครับแสงระวีต้นละ100 บาทนะมีสีสันหลากหลายนะแสงระวีนะครับผมนะอันนี้เป็น มินเนี่ยนไซส์นี้แบ่งอยู่ที่200 บาทนะเป็นไซส์ที่แบบ เอาไปขึ้นกระถาง8ได้เลย นะครับไซส์นี้แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับสำหรับมินเนี่ยนเนี่ยมาดูฝั่งนี้นะครับมันมีเมืองหนองคายด้วยนะแบ่งอยู่ที่ต้นละ150นะเป็นไซส์แบบต้นใหญ่ๆเลยนะครับเป็นต้นใหญ่ๆ นะครับนี่หน้าสีสันเม็ดสวยนะครับผมเม็ดสวยนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะมีกล้องนะกล้องก็แบ่งอยู่ที่ต้นละ100นะไซส์ใหญ่ๆนะ กล้องธรณีนะครับผมหน้าปกตินะแต่เป็นแบบ ไปลงกระถางใหญ่ได้เลยนะครับนี่ นะครับโอ้ใบใหม่ออกแดงๆด้วยนะ นี่นะครับ อันนี้เป็น อินฟีโทษทีสตาร์ดัสแผงเขียวนะครับ ขออยู่200นะครับอันนี้ต้นใหญ่เหมือนกัน นะครับไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยบอลชอบต้นนี้มากเลยนะคือถ้าเอาไปเลี้ยงอะคือจะบอกเลยว่าน้องสวยมากนะครับขมิ้นตองอ่อน เขาจะกัดเป็นสีชมพูนะครับเขาจะกัดเป็นสีชมพูนะแบ่งอยู่250 บาทนะครับ คือหน้าน้องเวลาโตเขาจะแบ่งออกเป็นสีชมพูนะครับผมนะอันนี้เป็นแจ็คแดเนียล นี่บอลให้ต้นละ100นะครับแจ็คแดเนียลนี่ นะครับมีอินฟิน อันนี้เป็นเรนเจอร์นะครับ แบ่งอยู่ที่350 บาทไซส์ใหญ่ นะครับเรนเจอร์ไซส์ใหญ่ๆนะครับเอาไปได้เลยนะครับเอาไปได้เลยไม้มีจำนวนอยู่นะครับผมนะไม้มีจำนวนนะครับยังไงบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะอย่าบอลทยอยผ่าไม้แล้วก็จะมาแบ่งไม้สวยๆให้เพื่อนๆในช่องนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ